การตัดเหล็กไหลเนี่ยเขาจะใช้คาถาคมแล้วเรียก ให้เหล็กไหลเนี่ย พอโดนในเรื่องของเทียนหรือโดนในเรื่องความร้อนเนี่ย แล้วเขาก็จะยืดจะยืดออกมานะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของเรื่องเล่าจากเขาอึมครึมนะครับที่มี หลายคนสอบถามมานะครับรวมถึงคำถามต่างๆเราก็จะรวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ตำนานของเขาอึมครึมเนี่ย คำว่าอึมครึมเนี่ย แปลว่าไม่ชัดเจนนะครับตอนที่ผมไปเขาอึมครึมใหม่ๆเนี่ย เขาลูกนี้เนี่ยจะมี หมอกบังแม้กระทั่งยามกลางวันนะครับจะมองเหมือนกับเป็นม่านที่ธรรมชาติที่บดบังสายตาจากคนจากคนภายนอก นะครับ เลยทำให้เขาลูกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับแม้กระทั่งเข้าไปถึงในระยะที่มองเห็นก็ตาม นะครับ ก็มีคำถามอีกว่าเขาอึมครึมเนี่ยมี อะไรบ้างที่อยู่อยู่บนเขานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพอเราขึ้นไปเนี่ย ที่เราไปเจอก็คือเขาเรียกเถาวัลย์หลงนะครับ เถาวัลย์หลงเนี่ยจะเป็นเถาวัลย์ที่เลื้อยพาด พาดผ่านนะครับที่ว่ากันที่หน้าถ้ำเนี่ย คือตามตำนานเชื่อว่าเถาวัลย์หลงเนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้คนนะครับ หรือใครที่บุกรุกเข้าไปในถ้ำอาถรรพ์หรือเทือกเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อันนี้เนี่ย ตามตามตำนานจะบอกว่าคนที่ข้ามเนี่ย จะทำให้หลงทิศหลงทางกลับกลับไม่ได้แม้กระทั่งนกที่บินผ่านนะครับเถาวัลย์หลงเนี่ยก็จะหาทางกลับรังไม่ได้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครขึ้นเขาเออ ลืมบอกไปว่าการการตัดเถาวัลย์หลงเนี่ยนะ สามารถตัดได้นะครับโดยอาศัยมีดพาน นะครับ ถ้าเป็นมีดอย่างอื่นเนี่ยจะตัดยากแต่มีดพานเนี่ยที่เป็นมีดครูเนี่ยสามารถตัดได้นะครับ แล้วถ้าเรามีโอกาสได้ขึ้นไปเขาคึมแล้วไปเจอ ไม้ที่มีลักษณะแบบนี้ฮะ อันนี้เขาจะเรียกว่าพญาเท้าเอว นะครับ ให้ตัดแล้วก็นำนำติดตัวไปด้วยนะครับเพราะว่าบนเขาอึมครึมเนี่ยนอกจาก มีในเรื่องของความลี้ลับแล้วยังมีสัตว์ที่มีพิษด้วยอย่างประเภทงูงูเห่างูงูจงอางมีเยอะ ดังนั้นการที่เรามีพญาเท้าเอวติดเนี่ยมันจะกันในเรื่องของเขี้ยวงาแล้วก็สัตว์สัตว์มีพิษนะครับ พอเราเข้าไป ยังถ้ำเนี่ยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราไปเจอ ไปเจอเอ่อ น้ำนะครับที่เป็นแอ่งน้ำเนี่ยลอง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 ดูนะครับที่ตกออกมาจากที่สูงลงมาขัง ขังเอาไว้เบื้องล่างเนี่ยนะ ที่เป็นแอ่งน้ำเนี่ย จะมีเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ เม็ดเม็ดตามนี้เนี่ย เขาจะเรียกอันนี้ว่าพญาสมิงเหล็กไหลตาน้ำ ซึ่งสรรพคุณเนี่ยมันสามารถดับพิษพิษร้อน หรือดับในเรื่องของพิษไฟได้นะครับแล้วก็ติดตัวเนี่ย สามารถ ทำให้เราเนี่ย มีความเขาเรียกคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรวมถึงมีในเรื่องของโชคลาภ จัดว่าเป็นของที่หายากเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ แอ่งน้ำตรงนั้นเนี่ย ไม่มีตะไคร่น้ำเนี่ยเหล็กไหลตาน้ำจะมีสีน้ำตาล นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีตะไคร่น้ำเนี่ย เหล็กไหลตาน้ำตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสีเขียวเลยทำให้เหล็กไหลตาน้ำเนี่ย มีทั้งสองสีคือสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะครับ ก็มีคนหลายคนสอบถามมาว่าการขุดเหล็กไหลเขาเขาทำยังไงกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็มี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 สองแบบก็คือว่า ถ้าในกรณีถ้าเกิดเราเข้าไปในถ้ำนะครับแล้วเราแหงนหน้าไปเจอของเหล็กไหลเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีสกัดนะครับ เอาเอาเหล็กไหลตรงตรงนั้นลงมานะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่าเอ๊ะเราคาดว่ามันน่าจะมีในเรื่องของรังรังเหล็กไหลเนี่ยเขาจะขึ้นไปเหนือเหนือโพรงถ้ำนะครับแล้วใช้วิธีขุดลงมา บางครั้งเนี่ยเราก็จะได้ก้อนเหล็กไหลที่มีขนาดที่ใหญ่มาก บางครั้งนี่ได้ถึงขนาดเป็นตันเลยก็มีนะครับแล้วหลายคนก็ถามว่าเอ้าแล้วเวลาเวลาขนลงมาเขาขนยังไงกันเขาใช้วิธีกลิ้งลงมาจากจากจากภูเขานะครับ ตรงนี้ พอกลิ้งเข้ามาเสร็จเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะถึงการในเรื่องของอ่าการผ่ารังเหล็กไหลออกมาซึ่งในรังเนี่ยมันก็จะมีแร่เหล็กไหลนานาชนิดนะครับเช่นเจ็ดสีหรือสีปีกแมงทับหรือเหล็กไหลเพลิงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะนำมาเลี่ยมกรอบหรือว่านำมาทำในเรื่องของรูปแบบวัตถุมงคล แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ที่เราจะได้ก็คือเขาเรียกน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงจะมีลักษณะสีขาว แต่ถ้าน้ำเลี้ยงเนี่ยได้สัมผัสกับอากาศมันก็จะแข็งตัวนะครับ ถามว่าน้ำเลี้ยงเนี่ยดียังไงเขาว่าโบราณเขาบอกให้ความเรื่องทำให้เหล็กไหลเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นและใครครอบครองเนี่ยจะทำให้มีความสุขนะครับร่มเย็นเป็นสุขเกิดในครอบครัว น้ำเลี้ยงเนี่ยจัดเป็นของที่หายากและมีจำนวนไม่มาก ถ้าเราดูจากด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นเหล็กไหลก้อนใหญ่ที่มีความมันวาวตลอดเวลาก็เกิดจากน้ำเลี้ยงที่ยังอยู่อยู่ภายในนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กไหลที่ก้อนขนาดเล็กๆเนี่ยส่วนมากที่เราดูเนี่ยมันมันจะเป็นแค่มัน เพราะว่ามันจะไม่มีน้ำเลี้ยงนะน้ำเลี้ยงจะสัมผัสกับอากาศ แล้วก็จะแข็งเลยไม่สามารถทำให้เหล็กไหลเนี่ยมีในเรื่องของความความชุ่มชื้นได้นะครับ ก็มีคำถามอีกนะฮะที่เขาถามกันมานะครับเขาถามว่าเออเคยมีตำนานบอกว่าการตัดเหล็กไหลเนี่ยเขาจะใช้คาถาคมแล้วเรียกให้เหล็กไหลเนี่ยพอโดนในเรื่องของเทียนหรือโดนในเรื่องความร้อนเนี่ยแล้วเขาก็จะยืดจะยืดออกมานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคาถาแล้วก็ตัดให้ลงไปอยู่ในในในน้ำผึ้ง ถามว่าบ้านมนตาเราเคยเจอไหม บอกไม่เจอนะครับ ส่วนมากที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็นแต่ในเรื่องของแร่เหล็กไหลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการเรียกโดยคาถาอาคมเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะฮะ หรือจะมีจริงหรือเปล่า แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องระวังในเรื่องของมิจฉาชีพเหมือนกันที่ใช้ในเรื่องของปรอท หรือสารเคมีที่ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเรียกราคาเราในราคาที่สูงๆนะครับ ก็มีคำถามที่เขาบอกว่าเหล็กไหลเลือกผู้ครอบครองจริงไหมนะครับ เหล็กไหลทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสำเร็จรูปอย่างเขี้ยวเสือเศียรพญานาคเนี่ย หรือจะเป็นเหล็กไหลที่เป็น เป็นในเรื่องของใส่กรอบนะฮะ เหล็กไหลหรือแร่ขาวคึมพวกนี้เขาจะเลือกผู้ครอบครองเอง สมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าเหล็กไหลจะอยู่ในมือของคนรวยเท่านั้นนะครับ แต่คราวนี้แนวคิดของทางบ้านมนตาเนี่ยเราคิดว่าของที่เคยอยู่ในคนที่มีฐานะนะครับ ถ้าเกิดไปอยู่ในมือของหรือว่าในครอบครองของคนที่มีรายรายได้น้อยเนี่ย ทางบ้านมนตาเราเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เหล็กไหลพวกนี้จะช่วยให้ผู้ครอบครองเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าทางบ้านมนตาเราเนี่ยได้นำธาตุกายสิทธิ์นะครับ ได้ออกมา แล้วเขี้ยวเสือเศียรพญานาคเนี่ยเราเคยทำถึงที่เราดูนะครับ เขาเรียกเขี้ยวเสือเศียรพญานาคสามเศียรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสวยงามมากแล้วก็แกะได้ยากมากนะครับ ซึ่งเราจะใช้เขาเรียกว่าน้ำหนึ่งเหล็กไหลพญาเพชรดำหรือแร่ขาวคึมน้ำหนึ่งมาแกะนะครับ ซึ่งสวยมาก แล้วก็หายาก จะเป็นเครื่องรางในเรื่องของวัตถุมงคลที่ที่สร้างชื่อให้กับทางบ้านมนตาของเราของเราตลอดนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของแร่ขาวคืออีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มีสีแดงนะฮะสีแดง ซึ่งตำนานโบราณเนี่ยถือว่าเป็นเป็นแร่ที่มีเตโชธาตุก็คือธาตุไฟนะครับ ที่สูงมาก เหมาะสำหรับในเรื่องของให้พระธุดงค์หรือว่าคนที่สนใจเนี่ยติดตาม อันนี้ก็เลยเป็นในเรื่องของเขี้ยวเขี้ยวเสือไฟนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ทำลายล้างอวิชชามนต์ดำศาสตร์มืดต่างๆนะครับ หรือเราจะแกะเป็น ในเรื่องของพระกริ่งฮะ พระกิ่งนี่ก็สวยอยู่นะครับ พระกิ่งเนี่ยต่างๆอันนี้จะเป็นกิ่งสองด้านนะครับ สำหรับเหมาะ เหมาะติดตัว ซึ่งบ้านมนตาเราจะเรียกพระกิ่งองค์นี้ว่าพระกิ่งเหล็กไหลสายฟ้านะครับ คือ พอเราห้อยไปเนี่ยเราสามารถ อธิษฐานจิตได้นะครับคำว่าจะได้สมความปรารถนานะครับ หรือจะแกะเป็นในรูปของปู่เขาอึมครึม นะครับ ก็จะจะเด่นนะฮะ นี่ครับ ปู่เขาอึมครึม คือปกติแล้วเนี่ยปู่เขาอึมครึมเนี่ยจะเป็นเป็นจะเป็น ปู่ที่ดูแลเขาอึมครึมทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาแกะ เป็นปู่แล้วห้อยติดตัวได้นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ เครื่องประดับ ก็สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จะมีทั้งเป็น เป็นสร้อยนะครับแล้วก็เป็นกรอบ นะครับ อันนี้จะเป็นคนคนแกะที่จะปีเขาเรียกว่าเป็นช่างฝีมือชั้นครูนะฮะเป็นช่างแกะโบราณ ซึ่งนับวันเนี่ยช่างเหล่านี้เนี่ย มันก็จะหายไปตามกาลเวลาเพราะว่า บางอย่างเนี่ยของที่เป็นธรรมชาติแล้วแกะด้วยมือเนี่ย มันจะไม่สวยเท่ากับของที่ทำ มาจากโรงงานหรือที่มี เป็นในเรื่องของจิวเวลรี่นะฮะพวกนั้นจะสวย แต่ผมเชื่อว่าของที่ที่ทำมาจาก มือหรือเขาเรียกงานงาน handmade เนี่ยจะเป็นของที่ทรงคุณค่าแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่สะสมจริงๆนะครับคราวนี้ก็มีคำถามอีกครับ เรื่องในเรื่องของเหล็กไหลหุงนะครับ เหล็กไหลหุงเนี่ย ถามว่ามีไหม สมัยก่อนอาจอาจจะมีนะครับแล้วก็ใช้ใช้วิธีการหุงแต่ละแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความลับ นะครับ แต่ในสมัยนี้เนี่ย เหล็กไหลหุงเนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะว่า โดยมากทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ โรงหล่อเพราะว่าการหลอมในเรื่องของธาตุเนี่ยจะต้องมีความร้อนที่สูงกว่าพันองศามันถึงจะหลอมได้ ดังนั้นเนี่ยคนที่บูชาในเรื่องของเหล็กไหลหุงต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ได้อาจจะไม่ใช่เหล็กไหลอาจจะเป็นธาตุชนิดอื่น นะครับบางบางสถานที่อาจจะใช้ตะกั่วใช้โครเมียมอะไรพวกนี้ต้องหรือเป็นสร้อยเงินต้องต้องดูนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย การบูชาหรือการที่จะได้มาเนี่ยขอให้เลือกในสถานที่ที่เราเชื่อถือได้เท่านั้นนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเหล็กไหลที่บางคนที่บอกว่า เรียกเรียกมาโดยใช้คาถา แล้วออกมาเป็นเหล็กไหลสำเร็จรูปเช่นออกมาเป็นหลวงปู่ทวดเป็นปู่ฤาษี แล้วเป็นองค์แบบเท่าๆกันแล้วออกมาเป็นจำนวนมากตรงนั้นไม่ใช่เหล็กไหลนะฮะ มันเป็นสิ่งที่คนทำขึ้นมานะครับ ดังนั้นการบูชา หรือชอบในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เนี่ยชอบได้ แต่ต้องเลือกนะครับเลือกที่จะบูชาเลือกที่จะได้มา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธาตุกายสิทธิ์หรือ แร่เหล็กไหลเหล่านั้นเนี่ย จะมาอยู่กับเรานะครับแล้วเราต้องการให้แร่เนี่ยปกปักรักษาหรือคุ้มครองเราหรือคนที่เรารักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ในเรื่องเล่าของเขาอึมครึมนะฮะแล้วก็ตลอดจนในเรื่องของรูปแบบวัตถุมงคลต่างๆ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถติดตามคลิปดีๆได้จากนิตยสารแม่นาคออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอสวัสดีครับ